วันชาติ วันศาสตร์ วันตรุษ ทุกวันหยุด BANG สนุกไม่หยุดกับมหกรรมฉายโปรแกรมพิเศษ ให้ดูกันเต็มอิ่มแบบ non-stop BANG Holiday Special ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ ฉลอง แปดแสน Likes ฉลองครบ สาม ปี และฉลองเดือนเกิดของรายการท่องเที่ยวที่เทยที่สุดในประเทศ เทยมาราธอน ดูเทยเที่ยวไทยต่อเนื่อง เจ็ด ชั่วโมงเต็ม ไม่กรามค้าง ไม่หยุดเสิร์ฟ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า episode คัดเค้นเข้มข้นโดยทีมงานเทยเที่ยวไทย จนได้ หก episode ดีกรีความมันระดับได้มง บวกเทปพิเศษ อุ่นเครื่องก่อนเวทีแห่งความฮาจะกลับมาอีกครั้ง ด้วยเทปบันทึกภาพเทยแฟร์เฟสติวัลคาร์นิวัลแห่แหนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
เนรคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา เนรคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีผักกาด ถ้าไม่ไปตลาด
มาบริหารกระบังลมแบบมาราธอนพร้อมกัน สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ BANG Holiday Special